สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวราศีกรกฎที่น่ารักทุกคนนะคะ หรือว่าเป็นลัคนาราศีกรกฎก็สามารถดูคลิปนี้ได้นะคะเพื่อน วันนี้มาพบกับทิป นางฟ้าทิพย์พยากรณ์นะคะ ในช่องนี้กันนะคะเพื่อนๆ มาดูกันด้วยไพ่ หัวข้อวันนี้นะคะ ดวงชะตาชีวิตของชาวกรกฎนะคะ ชาวทีมกรกฎภายในระยะเวลาสามเดือนนี้จะมีสิ่งใดบังเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ สวัสดีเพื่อนๆชาวกรกฎที่น่ารักทุกคนนะคะ มาค่ะมาเริ่มกันด้วยไพ่สำรับแรกนะคะ ไพ่ทิดดี้ทาโร่ทิปอาจจะ เสียงเพี้ยนๆ แล้ว เป็นหวัดนะคะเพื่อนแล้วฝุ่นนะคะ อาจจะทำให้ทิปแบบ อ่านไพ่อาจจะแบบ <laughs> ไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่นะคะ ต้องบอกไว้ก่อนนะคะ ก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆไว้นะคะ ทั้ง ตันจมูกนะคะ ทั้งแบบ เจ็บคอนะคะ เสียงก็เริ่มเพี้ยนๆ มาเริ่มกันภายในสามเดือนนี้ ชะตาชีวิตของชาวทีมกรกฎ ชาวราศีกรกฎ หรือว่าลัคนาราศีกรกฎจะเป็นเช่นใดบ้าง จะมีสิ่งใดเกิดขึ้นกับคุณบ้างมาดูกัน การเปลี่ยนแปลงเตรียมตั้งรับ อุ้ย พลังงานเหลือเฟือ นะคะ ชาริออตราชรถมาเกยคุณเรียบร้อย ตัวตนของคุณเอง ทำอะไรก็มักจะมุ่งมั่นภาคเพียร แล้วก็จะเอาชัยชนะให้ได้จนได้อะนะคะ ในตัวตนของคุณเอง สำหรับไพ่ใบเนี้ย The The Chariot คือเป็นพลังงานที่มีพละกำลังอันเหลือเฟือทำนองเนี้ยนะคะ สิ่งใดที่คุณ มุ่งมั่น มีความแน่วแน่ มีความขยัน ทุ่มเท กับการลงลงแรงไปอย่างเต็มเหนี่ยว คุณจะได้รับชัยชนะมานะคะ ในตัวตนของคุณเอง เพราะว่าในนิสัยตัวตนของคุณเองเป็นเช่นนี้นะคะ ณ ช่วงเวลาเนี้ย ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ ขยันมุ่งมั่นอดทน เอาเจ้าชนะให้ได้ทำนองเนี้ยนะคะ รู้ว่าหนทางข้างหน้าที่คุณจะได้รับคือประสบความสำเร็จ เจอกันภพเรือนที่สองคือภพเรือนกดุมภะ โอ้ King of Cups นะคะ พลังงานของราชาถือถ้วยค่ะเพื่อนๆ ราชาถ้วย King of Cups นะคะ พลังงานนี้คือฉลาด คุณเองจะฉลาดกับการที่จะ ฉลาดด้วยสุขุมด้วย และก็เป็นคนที่อดทนเก่งมากเกี่ยวกับสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตามที และคุณจะวางตัวหนักแน่นกับเรื่องของผลประโยชน์ สิ่งใดที่จะออกไปฟันฝ่าออกไปพิชิตมุ่งมั่นในสิ่งที่คุณเลือกแล้ว เนี่ยเรื่องของการเงินของคุณเนี่ย <coughs> คุณจะเอ่อมีเหตุผลมากกว่าอารมณ์กับการเรื่องของการขยับขยายการลงทุนการร่วมหุ้นหรืออะไรเกี่ยวกับสภาวะการเงินเนี่ยนะคะ The Flow การเข้าสังคมของคุณเนี่ยเบิกบานในช่วงเวลานี้ ภพเรือนที่สาม ภพเรือนสหัสสะ เพื่อนพ้อง สิ่งแวดล้อมรอบข้าง ชิลๆ สบายๆ ลันลา แม้นว่าจะเสี่ยงแค่ไหน แม้นว่าจะไม่รู้หรอก แม้นว่าลงทุนทำอะไรกับเพื่อนพ้องไปเอ่ย หรือ อยู่กับสังคมไม่รู้หรอกว่าสถานการณ์ในเหตุการณ์ข้างหน้าน่ะ คุณจะเดินพลาดไหม คุณจะประสบความสำเร็จหรือไม่ แต่คุณก็ยังชิล คุณก็ยังลันลาได้ ในภาวะแห่งความเบิกบาน เอ่อ อารมณ์ใส อารมณ์ จิตใจเบิกบานกับเพื่อนพ้อง ที่แม้นว่าไม่ใช่เพื่อนสนิท เพื่อนที่เป็น สังคมใหม่ๆกับที่การที่คุณเดินไปพิชิตโลกกว้างของคุณในที่ที่คุณเจอคุณเป็นคนที่สนิทกับคนง่ายเข้ากับคนง่ายลันลาได้กับทุกสถานการณ์ไม่ว่า เอ่อเบื้องหน้าเนี่ยจะเป็นแบบ คนที่ไม่จริงใจก็ดีเป็นคนที่จริงใจก็ช่างเนี่ยสภาวะเนี้ยนะ <laughs> คือแต่ลันลานะคะลันลาเดี๋ยวมาดูกันต่ออีกก่อนนะคะเพื่อนพ้องในภพเรือนเพื่อนพ้องคือค่อนข้างที่จะเบิกบานนะคะอารมณ์ดีนะคะ เพื่อนร่วมงานก็ได้หรืออาจจะเป็นเพื่อนที่เรียนมาด้วยกันก็ได้นะคะ บางทีอาจจะหมายถึงการ เริ่มต้น อะไรใหม่ๆเกี่ยวกับเพื่อนร่วมด้วยก็ได้นะคะในสิ่งที่คุณเลือกที่จะทำ ทิ้งอดีตไปนะคะและอยู่กับปัจจุบัน แล้วอนาคตของคุณจะสดใสยิ่งกว่าเดิมมากมายหากถ้าคุณไม่ทิ้งอดีตเรื่องราวเก่าๆเรื่องราวร้ายๆเรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกผิดหวังเศร้าใจกับทุกเรื่องทุกราวแม้ว่าจะมีบททดสอบหรือศัตรูหมู่มารอะไรที่จะเข้ามากระทบ หากถ้าคุณไม่เพียรที่จะปล่อยวางคุณยังยึดมั่นอยู่กับ ยังยึดมั่นเอาอดีตมาคิด มันความเจริญรุ่งเรืองของคุณอะในภายภาคหน้าที่เขาจะเข้ามาหาคุณในช่วงเวลาเนี้ยมันก็เข้ามาไม่ได้ นี่แหละคือเรื่องราวดีๆมันถึงเวลาการเปลี่ยนแปลงที่คุณจะต้อง ต้องเปลี่ยนตัวเองที่จะอยู่กับปัจจุบันแล้วทำปัจจุบันให้ดีที่สุดเรื่องราวในอดีตคุณต้องทิ้งไปให้หมดเลยนะคะ แล้วคุณจะเลือกแล้วคุณจะพบกับเรื่องราวดีๆที่จะเข้ามานะคะในช่วงเวลานี้นะคะ อ้อลืมบอกไปว่าภพเรือนพันธุภพเรือนบ้านเกี่ยวกับญาติพี่น้องหากเคยบาดหมางหากเคยทะเลาะหรือใครที่มีครอบครัวแล้วอยู่กับคนรักครอบ อยู่กับคนรักนะคะแล้วทะเลาะบาดหมางกันอย่ารื้อฟื้นในอดีตนะคะอยู่กับปัจจุบันให้เบิกบานอยู่ด้วยกันเหมือนเพื่อนทำตัวชิวๆลันลาสบายๆหากเกิดปัญหาอะไรคุณจะแก้ไขกับทุกสถานการณ์ได้เป็นอย่างดีนั่นแหละนะคะความฉลาดสุขุมรอบคอบในตัวตนของคุณเองเนี่ยเรื่องของการเสียผลประโยชน์เรื่องของการอะไรก็จะไม่บังเกิดขึ้นและนี่คือ ภพเรือนปุตตะต้องบอกแบบนี้ก่อนว่าถ้าเกิดใครที่มีครอบครัวแล้ว นะคะใครที่มีครอบครัวแล้วเป็นไพ่สามดาบขึ้นมาในภพเรือนปุตตะภพเรือนที่ห้า เอ่อ ใครที่อยากมีบุตรยังไม่ได้สมหวังในช่วงเวลานี้ หากใครมีบุตรแล้วบุตรอาจจะดื้อสักหน่อย อาจจะไม่ได้ดั่งใจคุณ อาจจะบอกยากหรืออาจจะเป็นช่วง ห่วงแห่งการที่รอเจอกันคือปัญหาน่ะมีแน่นะคะ ปัญหาและอุปสรรคมีแน่นอน เอ่อ อันหนึ่งอาจจะมีเรื่องให้ แต่คุณจะพิชิตได้อยู่ดีหากถ้าเกี่ยวกับบุตรเรื่องของการเงินคุณจะพิชิต พิชิตได้ และ แม้ว่าเขาจะกระทำอะไรผิดพลาดพลั้งไป ต้องบอกในกรณีสำหรับใครที่มีบุตรแล้วนะคะเพื่อนๆเป็นไพ่ย้ำเตือน ไพ่ที่ทิปดูจะเป็นแนวการย้ำเตือนรู้ก่อนปลอดภัยก่อน รู้ก่อนรวยก่อนนะคะเพื่อนๆแล้วบางทีในสิ่งที่เรา เอ่อมีความ เขาเรียกว่าอะไรนะ ตื่นรู้ก่อนอะนะคะเพื่อนๆมีความเซนส์อะนะคะ หากเพื่อนๆรู้ก่อน เราจะได้ป้องกันไม่ให้เรื่องมันเกิดขึ้น หรือถ้ามันเกิดขึ้นแล้ว เราก็ไม่ควรที่จะยึดเอาไว้ให้มันเป็นทุกข์อะถ้าปล่อยวางได้ค่ะกับเกิดเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างแล้วคุณปล่อยวาง แล้วให้คุณเริ่มนับหนึ่งใหม่อยู่กับปัจจุบันของวันนี้ เมื่อวานก็คืออดีต วันนี้ วินาทีที่ผ่านมาเมื่อกี้ก็ยังเป็นอดีตของวินาทีที่ผ่านมา ขออภัยเสียงรถดังนะคะเพื่อนๆ วินาทีที่ผ่านมาเมื่อกี้น่ะ เห็นไหมคะ มันก็เป็นอดีตไปแล้ว แล้วเนี่ย เขาให้ทิ้งเรื่องราวในอดีตทั้งหลายทั้งปวง บางคนอาจจะเคย เคยแบบอยากได้บุตรยังไม่สมหวังบุตร บางคนอาจจะมีบุตรแล้วก็พลัดพรากไป แล้วแบบอะไรอย่างเงี้ย เรื่องราวเกี่ยวกับบุตรก็ดี บุตรหลานบริวาร อาจไม่ได้ดั่งใจเท่าไหร่นัก อาจมีเรื่องให้แบบ ผิดหวังเศร้าใจอะไรแบบเนี้ยนะคะ แต่ว่าอย่าวิตกกังวลไป ทุกอย่างมันจะผ่านพ้นไปด้วยการที่คุณเริ่มต้นใหม่ ทุกสิ่งทุกอย่างทุกเรื่อง และการเริ่มต้นใหม่บางครั้ง ถ้าไม่เรียนรู้กับการที่จะปล่อยวาง มันก็เกิดขึ้นมาเรื่องราวดีๆ มันจะเข้ามาไม่ได้ในการที่คุณจะเริ่มต้นใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักกับคนรักก็ตาม ถ้าคุณเป็นคนโสด หรือจะเรื่องของบริวาร ไม่ดีเอ่ย บุตรทำอะไรที่แบบให้เสื่อมเสียหรือ หรือดื้อหรืออะไรแบบเนี้ยนะคะ ทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยการเริ่มต้นใหม่ ภพเรือนที่หก เอ่อ ภพเรือนอริจะมีคนเข้ามาหานะคะ ต้องบอกแบบนี้ก่อน ลักษณะนี้เพราะว่า ถ้าไพ่ใบนี้ไม่ขึ้นมาที่ แล้วไพ่ใบนี้เขาทับภพเรือนอริอุปสรรคเจ้ากรรมนายเวรอ่ะ เอ่อ หกถ้วย ภาวะแห่งการได้รับความสุข จะมีคนมาหา จะมีเพื่อนมาหา หรือว่าอาจจะมีของมาเซอร์ไพรส์ หรือเรื่องราวที่เกี่ยวกับผลประโยชน์มาเซอร์ไพรส์ แต่เขาทับภพเรือนวินาศ วินาศ เอ่อ ขอโทษทีค่ะ มาทับภพเรือนอรินะคะ ภพเรือนที่หก อุปสรรค เรื่องที่จะทำให้เหนื่อย อาจจะมีคนเดินทางมาหา อาจจะหมายถึงเกี่ยวกับลูกก็ได้ อาจจะหมายถึงเรื่องราวที่เกี่ยวกับบุตรก็ได้ ที่ภพเรือนปุตตะ ถ้าเกิดใครที่มีบุตรแล้ว หรืออาจจะเกี่ยวกับบริวารก็ได้นะคะ เรื่องที่เขาจะมาบอกมากล่าว อีกนัยยะหนึ่งยังหมายถึงถ้าใครที่ไม่ได้เป็น toxic เช่นนี้นะคะ คุณอาจจะมีคนมาหาและนำมาซึ่งผลประโยชน์แต่ว่าคุณจะควบคุมสถานการณ์ได้คุณจะละเอียดและแล้วตัดสินใจทุกอย่างได้เป็นอย่างดีรู้เท่าทันและคุณก็จะปลอดภัยกับคนที่จะมาเพื่อที่จะ เอ่อเข้ามาเพื่อหวังผลนะคุณจะรู้การเข้ามาเพื่อที่จะมีแบบของติดไม้ติดมือมาแต่ที่แน่ๆก็คือเหมือนกับเขาหว่านพืชเพื่อหวังผลนะน้ำน้องเนี่ยคุณจะรู้เท่าทัน กับคนเหล่านี้นะคะ ภพเรือนที่เจ็ด สองไม้เท้า Two of Wands นะคะสองไม้เท้าคือพลังงานการวางแผน มองการไกลวางแผนเกี่ยวกับอนาคต เกี่ยวกับความรักกับคนรักหรือเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะวางแผนอะไรที่เกี่ยวกับ การที่จะอยากอยู่ร่วมกับคุณการที่จะมีใครสักคนหนึ่งหรืออะไรก็ตามทีเป็นการวางแผนเพื่ออนาคตนะคะทีเนี้ยบางทีตัวตนของคุณเองอาจจะหมายถึงใครที่มีคู่หรือมีคนที่ดูใจแล้วอ่ะอาจจะหมายถึงการเดินทางมาหากันแล้วนำพาซึ่งผลประโยชน์ให้แก่กันด้วยก็ได้ถ้าเกี่ยวกับคนรักอะนะคะแต่บางครั้งอาจจะหมายถึง เรื่องราวมันอาจจะมีแบบการเดินทางครั้งนี้อาจจะ เลทเรื่องของเวลาเครื่องดีเลย์เอ่ยรถ มีปัญหาให้ มีเรื่องราวให้แบบไม่ได้ดั่งใจหรืออาจจะฝนฟ้าถล่มแบบ นัดแล้วแต่ฝนตกแต่ยังเจอกันตอนนี้ไม่ได้หรืออะไรแบบนี้มันอาจจะมีเรื่องที่เป็นอุปสรรคเข้ามาขวางคุณทั้งคู่ก็ได้ถ้าเกี่ยวกับความรัก สำหรับใครที่จะเดินทางไปหาคนรักหรือคนรักจะเดินทางมาหาคุณเนี่ยจะนำพาซึ่งผลประโยชน์จะมามอบความสุขให้กันเนี่ยนะคะอาจจะหมายถึงอุปสรรคมีแน่นอนนะคะ อุปสรรคบางอย่างมาจากอดีต อดีตที่คุณเก็บมาย้ำคิดย้ำจำแล้วไม่ปล่อยวางเอ่ยก็ใช่ และ เรื่องราวที่เป็นอุปสรรคอย่างที่ที่บอกไปเมื่อกี้อาจจะมาเป็นอุปสรรคทำให้คุณแบบรู้สึกเกี่ยวกับสภาวะอารมณ์ร่วมด้วยนะคะแต่นี้มาดูกันต่อนะคะ ถ้าเป็นคนโสดยังหมายถึงตัวตนของคุณเองนี่แหละจะเดินทางไปในยังโลกอันกว้างใหญ่ที่คุณอยากจะไปวางแผนอยากจะไปทำธุรกิจอยากจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่หรืออะไรแบบเนี้ยก็ได้นะคะ <coughs> ให้คุณวางแผนให้ดีแล้วกันถ้าในกรณีที่คุณเป็นคนโสดแล้วมีคนนำพาซึ่งการงานมาให้หรือผลประโยชน์ที่อยากจะให้คุณไปร่วมหุ้นลงทุนกับสิ่งที่คุณยังไม่รู้เลยว่าหนทางข้างหน้าจะประสบความสำเร็จหรือไม่ให้คุณใช้ความคิดอันชาญฉลาดในตัวตนของคุณเองนะตรองให้ดีแล้วอยู่กับปัจจุบันนะคะ อืม Emperor พลังงานนี้ต้องระมัดระวังเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นเพศชาย อาจจะมามีบทบาทเกี่ยวกับการควบคุมคุณเอ่ย หรืออาจจะเป็นสภาวะแห่งการ ถ้าเรื่องของหน้าที่การงานแน่นอนแหละ อาจว่าเห็นความฉลาดเห็นความสามารถถ้าใครที่ทำงานร่วมกันกับคนในครอบครัว เป็นบ้านเดียวกันทำงานด้วยกัน อาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้านที่จะมา เอ่อ จำจีจำชัยมาเพื่อสั่งการ แต่ว่าเขาก็ทำเพื่อคุณนั่นแหละนะคะ เพื่ออนาคตของคุณนั่นแหละนะคะ แต่สิ่งที่คุณรู้สึกปวดใจไม่ได้ดังใจเอาซะเลย อยากจะทำแบบนี้ไม่ได้ดังใจ <laughs> คน คนละยุค <laughs> ในลักษณะที่ว่าคนนึงเกิดยุคนึง คนนึงเกิดอีกยุคนึง คนนึงเกิดยุคแบบ ไอ เอ เอ ไอ เอ ไอ นะ ยุคแบบทันสมัยสุด คนนี้ยังยุคโบโบราณไม่บานบุรีนะลูก คนนี้บอกโอ้ย เอ ไอ ไปถึงไหนแล้วพ่ออะไรทำนองเนี้ยนะ <laughs> หรืออาจจะหมายถึงคุณเองอาจจะวางแผนเรื่องของการมีครอบครัว ก็โดนเบรก โดนสกัดดาวรุ่งเรื่องของความรัก <laughs> โดนขวาง หรืออาจจะหมายถึงว่าภพเรือนเนี้ยภพเรือนที่แปดอะ เป็นภพเรือนที่เกี่ยวกับมรณะ นั่นยังหมายถึงอะไร หมายถึงคุณจะฉลาดพอที่จะพาผู้หลักผู้ใหญ่ แล้วก็ดูแลผู้หลักผู้ใหญ่เรื่องของสุขภาพผู้หลักผู้ใหญ่ให้ดี เพื่อที่จะไม่ได้เสียเงินเสียทองในภายภาคหน้านะคะ ดูแลสุขภาพผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นเพศชายให้ดีนะคะเพื่อนๆ ทีนี้ถ้าเรื่องของหน้าที่การงานเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาจำจี้จำไชคุณนะก็ช่างเขาเถิดนะคะ ปล่อยให้เขาทำไปเถิด เราก็ไหลไปตามน้ำไปก่อนนะคะ โอ้ ไพ่พิเศษขึ้นมานะคะเพื่อนๆ ไพ่พิเศษ เจ็ดหกแปด แต่จริงๆแล้วไพ่พิเศษเป็นไพ่ที่ทิปหน้าไพ่ แต่ว่าทิปเอามาใส่เป็นไพ่พิเศษให้เพื่อนๆ ได้รับเรื่องราวพิเศษ แต่ถ้าเกิดคุณเรียนรู้กับการที่จะไปทำอะไรใหม่ๆที่เกี่ยวกับคนที่จะมาให้คุณไปแบบอาจจะเป็นเพื่อนนี่แหละ เพราะว่าลันลากับเพื่อนมากเลยเนี่ยนะคะ ชิลลันลาอาจจะมาแบบเข้ามาหาคุณแล้วบอกกล่าวไปทำอย่างนี้ที่อย่างนี้สิอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณก็วางแผนที่จะออกจากครอบครัวไปทำกับเพื่อน หรือว่าทำกับครอบครัวด้วย แล้วก็อยากจะไปทำอะไรร่วมกันกับเพื่อนด้วย แต่มันคือความเสี่ยงกับสิ่งที่คุณจะทำกับเพื่อน เพราะเพื่อนเนี่ยคือ the flow คือความเสี่ยง ไม่รู้ว่าหนทางจะเป็นไปแบบไหน แต่ก็มีความสุขกับการที่อยากจะทำในสิ่งนั้นแหละ มองไม่ออกหรอกว่าจะได้ผลกำไรแค่ไหน หรือว่าจะประสบความสำเร็จไหม หรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ก็มีความสุขนะคะ <laughs> กับการที่เลือกทำ เล็งกับสิ่งที่พิเศษพิเศษ สิ่งที่พิเศษเหนือความคาดหมายที่คุณจะได้รับเกี่ยวกับความเจริญรุ่งเรืองของคุณจะเข้ามาในช่วงเวลานี้ ทิ้งอดีตไป เรื่องราวทุกๆในอดีตจะหายไปหมด เรื่องพิเศษจะเข้ามาทันใด ไพ่พิเศษอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ ไพ่พิเศษเกี่ยวกับการงานหลักของคุณจงน้อมรับเอาไปนะคะ การงานของคุณอาจจะแบบ เอ่อ คุณอาจจะเป็นคนที่ เหมือนกับเป็นนักรบกองทัพหน้า ทำอะไรก็ออกตัวก่อน ชิลลันลากับการงานของคุณเสมอ ไม่เป็นไรทำเอง เดี๋ยวเอาก่อนเลย ไม่รู้หรอกว่าผลเสียที่จะตามมาเป็นแบบไหน แต่ว่าด้วยเหตุที่คุณเป็นคนเช่นนี้แหละ เนี่ย ภาคเพียร ฟันฝ่า ขยันมุ่งมั่นทุ่มเทเนี่ย ผู้หลักผู้ใหญ่ก็เลยเอ็นดูคุณน่ะนะคะ เอ็นดู แล้วก็อยากจะให้อะไรสิ่งพิเศษ หรือ เนี่ยเรื่องราวพิเศษเกี่ยวกับยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งตำแหน่งเอ่ย หน้าที่การงานหลักของคุณเอ่ยเนี่ยได้เรื่อง รอรับเรื่องพิเศษที่เขาจะมามอบให้กับคุณนะคะ ภายในสามเดือนนี้แหละรอรับเอาเลยจะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณแน่นอน เรื่องของการงานและร่ำรวยมั่งคั่งเกี่ยวกับอาชีพเสริม ถ้าหากว่าพบเรือนาภาโชคลาภแต่ต้องบอกก่อนเขาเล็งกับสามดาบ ใครชอบเล่นนะคะ ก็อย่าเสี่ยงเยอะแล้วกันนะคะ เพราะว่าเขาเล็งกับสามดาบอยู่ ถ้าหากไม่ใช่สามดาบแล้วเป็นไพ่นี้มาสลับแทน รับเอาไปเลยเต็มๆนะคะเพื่อนๆ เนี่ย Queen of Pentacles นะคะ ผู้ที่มั่งคั่งร่ำรวยผู้ที่ใจกว้าง ผู้ที่อุดมสมบูรณ์แล้วก็ชอบช่วยเหลือแล้วก็ชอบให้ พลังงานแห่งมหาเสน่ห์ พลังงานแห่งการที่จะ คือเป็นพลังงานดึงดูดที่คุณให้ไปแล้วก็ได้ย้อนกลับมา เหมือนกับเศรษฐีนวโกฏที่ว่า ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งช่วยเหลือยิ่งได้กลับเข้ามา แล้ว พบเรือนที่สิบเอ็ดคือราภะคือโชคลาภคืออาชีพเสริมก็ได้ ถ้าคุณจะทำคุณก็ทำได้นะคะ แต่ต้องสุขุมรอบคอบละเอียดให้ดีนะคะ มาดูสุดท้ายนะคะ อันนี้คือ ราชินีถือถ้วยถือเหรียญนะคะ ความร่ำรวยนะคะ จะทำอะไรจะลงทุนร่วมหุ้น รู้แหละว่าสิ่งที่คุณจะได้มาจากโชคลาภจากความเสี่ยง คุณชอบเสี่ยง แต่คุณก็ยั้งใจไว้อยู่เนี่ยนะคะ คุณก็ยับยั้งเป็นอยู่ คุณจะมีความละเอียดกับการลงทุนกับทุกอย่างอยู่ดีนั่นแหละ เพราะคุณฉลาด ฉลาดพอกับการที่จะควักเงินออกไปในแต่ละจุดแต่ละอย่าง แต่ละเรื่องแต่ละราวของคุณเนี่ยนะคะ มันก็เลยทำให้คุณ จะไม่ได้เกิดขึ้นกับเรื่องราวนี้นะคะ โอ้ แต่ว่านะคะ สิบดาบขึ้นมา มีคนคอย เหลือใจ <laughs> มีคนคอยเหลือใจคุณอยู่นะคะ คอยที่จะ ปะทะ พอเห็นคุณได้รับอะไรดีๆ เห็นคุณได้รับอะไรที่พิเศษพิเศษ เห็นผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูเมตตา นะคะ พบเรือนสุดท้ายเนี่ยเป็นสิบดาบขึ้นมาเหนือสิ่งอื่นใดอ่ะ ถ้าใครที่เจออยู่นะเวลานี้ให้รู้ไว้เลยว่ามันกำลังจะจบแล้ว ใครที่เกิดแล้วนะคะเพื่อนๆ ที่กำลังเจอหมาดๆเลยตอนนี้แหละ ก่อเจอก่อนเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สิบดาบคือเจ็บหนักจนแบบถึงจุดจบมันแล้วถึงเวลาที่เรื่องเครียดเรื่องศัตรูหมู่มารเรื่องอะไรที่มาปะทะทำให้คุณปวดหัวรู้สึกป่วยไข้ไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวอะไรทุกสิ่งทุกอย่างมันจะจบลงในไม่ช้าถ้าใครที่เจอแล้วหากใครยังไม่เจอต้องระมัดระวังเรื่องของการแบบทิ่มถูกทิ่มแทงหักหลัง อะไรแบบนั้นนะคะ เรื่อง ไม่เป็นไปตามในอย่างที่คุณคาดหวังเอาไว้รู้สึกแบบความเสี่ยง เสี่ยงต่อการลงทุนคุณก็จะฉลาดพอนั่นแหละนะคะ ทีนี้มาดูกันต่อค่ะเพื่อนๆด้วยไพ่ พรหมชาติกันบ้างนะคะ ถ้าใช้ สตินะคะดำรงสติต่อการทำทุกอย่างคุณจะผ่านพ้นทุกอย่างไปได้ด้วยดีนะคะเพื่อนๆ หรือสิ่งอื่นใดอย่ายึดอยู่กับอดีตนะคะ ความเรื่องราวดีๆสิ่งที่พิเศษจะเข้ามาคุณได้ก็ต่อเมื่อคุณอยู่กับปัจจุบันแล้วทำปัจจุบันให้ดีที่สุด นะคะ มาดูกันต่อด้วยไพ่พรหมชาติกันค่ะเพื่อนๆ ทิพย์จะอดทน เอ่อเจ็บคอนะคะเพื่อนๆจะอดทนเพื่อเพื่อนๆคลิปนี้แล้วก็คลิปนี้เป็นกรกฎนะคะแล้วก็คลิปหน้าเป็นพิจิก ทิพย์จะอดทนเอาให้ได้นะเสียงทิพย์เริ่มแล้ว <laughs> เริ่มจะไปอีกแล้ว ดูกันด้วยไพ่พรหมชาติค่ะเพื่อนๆ ไพ่พรหมชาติ งดงามมากเลยค่ะไพ่ ดูกันภายในสามเดือนนี้สิ่งใดจะเกิดขึ้นกับคุณบ้างไพ่พรหมชาติจะบอกอะไรกับเพื่อนๆบ้างคะสำหรับชาว กรกฎ โอ้เอาการเอางาน ไพ่สำรับนี้นะคะถ้าคุณเป็นคนโสดหมายถึงตัวตนของคุณเองเลยแต่ถ้าเกิดคุณมีคนดูใจหรือมีคนรักหมายถึงพลังงานของคนรักคู่ครองของคุณด้วยนะคะ จะเป็นคนถ้าคุณเป็นคนโสดคุณเป็นคนที่เอาการเอาการมาก อาชีพหน้าที่การงานที่คุณรับผิดชอบเนี่ยเว้ยคุณทำเต็มที่เลยนะคะมุ่งมั่นขยันทุ่มเท หากถ้าเป็นคนรัก หมายถึงคนรักคู่ครองของคุณจะขยันเอาการเอางาน เป็นคนที่ขยันมากนะคะเป็นคนขยันเอาการเอางาน หนักเบาเอาสู้งานในงานนอกเอาหมดเลยนะคะ เป็นคนที่ภาคเพียรกับการทำงานมาก คนสุขุมรอบคอบ โอ้โหราชาพลังงานที่ใหญ่แล้วเนี่ย The Emperor กับไพ่ราชามาคู่กัน คุณจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูเมตตาหรือหากเกิดเรื่องราวใดเกิดขึ้นให้คุณเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นเพศชายนะคะถ้าคุณเจอปัญหาเกี่ยวกับการงานของคุณอะไรอย่างเงี้ย มิฉะนั้นอาจจะหมายถึง อาจจะเกี่ยวกับการงานที่ผู้หลักผู้ใหญ่จะมอบหมายไหม งานสำคัญงานใหญ่หรือว่างานเนี่ยจะทำให้คุณได้รับอะไรสิ่งที่พิเศษพิเศษได้เลื่อนยศถาบรรดาศักดิ์หรือว่าเป็นงานที่สำคัญและใหญ่มากนะคะ หรือเขาหรือเธอคนนั้นถ้าเกี่ยวกับความรักพลังงานนั้นหมายถึงเขาจะเป็น เป็นผู้นำระดับผู้นำใหญ่พอสมควรเลยนะคะนี่นะคะ อุตสาหะภาคเพียรเหนื่อยหน่อยนะ พยายามหน่อยนะ การเอาใจใส่จะนำพาทำให้คุณผ่านพ้นต่อทุกอุปสรรคหรือทุกเรื่องราว ในกรณีที่สิ่งใดที่คุณยังไม่รู้ยังไม่ละเอียดพอ คุณก็ศึกษาเพิ่มเติมแล้วก็จะมีคนคอยช่วยเหลือคอยสั่งคอยสอนคอยบอกคอยกล่าวให้คุณไปตามทางในสิ่งที่มันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จนะคะ บอดมืดมิด บางคนเรื่องของความรักอาจจะหาความสุขไม่ได้ยังไม่สมหวังเรื่องของความรักยังมืดมน มัวแต่เนี่ยค่ะดื่มเหล้าอยู่ที่รูปรูปคู่ออกอย่างนะคะ ดึง แสงแห่งไฟนี้นะคะจากโทรศัพท์เนี่ยส่องนำทางแล้วเดี๋ยวคุณจะคิดหนทางออกได้นะคะว่าเช่นใด มูลละเขาหรือเธอคนนี้ค่อนข้างที่จะเป็นหลักเป็นแหล่งเป็นบ้าน มีบ้านมีที่ดินมีที่อยู่มีภูมิลำเนา หรือเขาจะไปพาคุณมีทุกสิ่งทุกอย่างก็ได้นะคะ ถ้าเป็นพลังงานอาจสลับกันได้ นาคราชกล้าหาญเจ้าอารมณ์เจ้าชู้ ระมัดระวังเรื่องของการมีคู่ซ้อน บางคนมีเกณฑ์การวนกลับเกี่ยวกับความรักครั้งเก่านะคะ สำหรับนาคราช ทีนี้มาดูด้วยไพ่สำรับสุดท้ายกันนะคะ ไพ่ ชุดศรัทธาปาฏิหาริย์ ไพ่ธรรมะศักดิ์สิทธิ์นะคะ เพื่อนๆ จะบอกอะไรกับเพื่อนๆ ทีมกรกฎภายในระยะเวลา สามเดือนนี้นะคะ โอ้ ความรุ่มหลงมัวเมาพระราหู บางทีคุณอาจจะเกี่ยวเนื่องกับผู้มีอิทธิพลใหญ่ระดับใหญ่เลย เหมือน เหมือนกับ The Emperor ราชา ผู้ที่ยิ่งใหญ่ หรือคุณอาจจะไปยุ่งเกี่ยวเกี่ยวกับงานสีเทางานสีดำ หรือหากไม่ได้เกี่ยวกับเช่นนั้น หมายถึง คุณเองจะลุ่มหลงมัวเมากับบางสิ่งบางอย่างในช่วงเวลานี้ลุ่มหลงหนักมาก จนออกจากภาวะนั้นได้ค่อนข้างที่จะยากนะคะ ผีรูหากหวังผลประโยชน์ในบางสิ่ง กว่าจะได้ก็ต้องอึดอัด ถ้าเกี่ยวกับความรัก อาจจะหมายถึงคุณเนี่ยลุ่มหลงมัวเมาเขาเหลือเกิน แบบโมหัวไม่ขึ้นรักมากหลงมากอะไรแบบเนี้ย ให้ครองตนให้พรหมวิหารสี่คุณจะเป็นความรักอย่างไร้เงื่อนไข และจะเป็นความรักที่ยั่งยืนยาวนาน และส่วนนี้คือ ผีรูอยากได้ซึ่งผลประโยชน์ อาจอึดอัด ได้แต่ว่าได้น้อยได้แต่ว่า ได้ช้าหรืออะไรแบบนั้นนะคะ หรือถ้าเกี่ยวกับความรักอาจจะเป็นสภาวะแห่งความกังวลหรืออึดอัดต่อกัน เพื่อนๆน้อมรับเอาแต่พลังงานดีๆรับเอาแต่พลังงานบวกๆไปนะคะ การเดินทางปลอดภัยเทวดาปกปักรักษารุกขเทวดานะคะ คุณจะมีเซนส์ ต่อทุกเรื่องราว ค่อนข้างที่จะมีเซนส์ ใครที่ทำงานจะถูก ใครที่ทำงานอยากโยกย้ายตำแหน่งตำแหน่ง ไม่ได้โยกย้ายนะคะ เพราะว่า เอ่อ การที่คุณทำงานอยู่ตรงนี้ชำนิชำนาญการงานของคุณ ผู้หลักผู้ใหญ่และเอ็นดูเมตตา แล้วให้แต่สิ่งที่พิเศษแล้วดึงคุณเอาไว้ ผูกมัดคุณเอาไว้ไม่ให้คุณไปเนี่ยนะคะ งานของคุณเจริญรุ่งเรืองอยู่ที่เดิม อาจจะได้เลื่อนยศถาบรรดาศักดิ์แต่ก็อยู่ที่เดิมนะคะ ในช่วงสามเดือนนี้ยังไม่ได้ไป ระมัดระวังใครที่ชอบเล่นของใครที่ชอบออกนอกกรอบนะคะ อาจจะของเข้าตัวนะคะไพ่ใบนี้ แล้วถ้าเกิดใครที่ เรื่องของความรักเนี่ยที่ไม่อยู่ตามไม่เข้าตามตอกออกตามประตูบางคนอันนี้ตามกัน บางคนอาจจะหมายถึงเกี่ยวกับการ กินอาหารที่ไม่ถูกสุขลักษณะนะคะ อาจจะแบบ เรื่องของการกินจุกกินจิบหรือกินอาหารที่ไม่ถูกสุขลักษณะ แม่ตะเคียนคุณจะเป็นคนที่มีคนเคารพศรัทธาเชื่อถือในตัวตนของคุณเอง ความสวยความงามมีโชคลาภลอยด้วยนะคะ บางทีคุณอาจจะทำงานที่เกี่ยวกับ ความสวยความงามก็ได้ คุณจะเป็นคนที่ร่ำรวยมั่งคั่ง ช่วงนี้อาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เปย์หรือคุณเองอาจจะได้เปย์ลูกน้องพนักงานหรือจะจะได้เปย์ผู้หลักผู้ใหญ่ในช่วงเวลานี้นะคะ โดดเด่นทางด้าน ความสำเร็จมีนะคะเพื่อนๆไม่ใช่ไม่มีความสำเร็จโชคลาภลอยมาเพียบ โชคลาภลอยนี่ก็ได้พระราหูก็ให้โชคลาภลอยด้วย ถ้าคุณครองตนอยู่ในศีลธรรม เรื่องราวดีๆจะได้มานะคะ แต่ไม่ต้องวิตกกังวลไปนะคะ ทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ดีนะคะเพื่อนๆ ใครที่จะเดินทางช่วงเวลานี้ปลอดภัยนะคะ จึงน้อมรับเอาไปความรุ่งเรืองความเจริญรุ่งเรืองของคุณมีผู้หลักผู้ใหญ่ และจะได้เกี่ยวเนื่องกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่มียศถาบรรดาศักดิ์ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะ วันนี้ทิพย์ขอจบคำทำนายกับเพื่อนๆชาว เอ่อลัคนาราศีกรกฎไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้สมหวังดังปรารถนาทุกประการที่เป็นไปด้วยชอบประกอบด้วยธรรมนะคะร่ำรวยมั่งคั่งสุขภาพแข็งแรงสมหวังในเรื่องของความรักนะคะ ขอบคุณที่มาติดตามรับชมนะคะเพื่อนๆจงน้อมรับเอาไปพลังงานที่ยิ่งใหญ่ความมีอำนาจ ความร่ำรวยมั่งคั่ง โชคลาภลอยก็มาร่ำรวย คนรักก็พารวยนะคะเพื่อนๆวันนี้พี่กันแล้วนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ